สวัสดีครับผม อ่ามื้อนี้นะครับว่าซีมาอ่า มาหายกสะดุ้งนะครับ ซึ่งตอนนี้ <laughs> นี่ครับข้างหลังผมนี่แหละครับผม นี่คือบรรยากาศของน้ำพองครับลำน้ำพอง อันนี้กะด้านข้างนี่คือป่าอ้อยนะครับ นี่คือป่าอ้อยครับผม นี่คือป่าอ้อย อันนี้ข้างหลังตรงนี้คือที่เป็นป่าบักแตงโมเพิ่นนะครับ น้ำขึ้นมาเบิดแล้วครับ <laughs> น้ำท่วมขึ้นมาเบิดแล้วนะครับอ่าตอนนี้ สะดุ้งก็คือที่ยกบ่ได้นะครับผม เดี๋ยวผมซีพายางอ่าพาพายางเบิงบรรยากาศนะครับ ว่าน้ำพองมันท่วมสูงเท่าใดแล้วก็สะดุ้งที่ยกได้บ่นะครับเนาะ
โอเคครับ
อ่าไปชมบรรยากาศกันเลยครับผม
นี่ครับบรรยากาศครับผม
อ่า ลำน้ำพองครับผมท่วมครับนี่ครับท่วมป่าอ้อยครับ นี่ครับน้ำมาหลายครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นทางที่ผมเคยย่างเข้าไปยกสะดุ้งนะครับนะครับ สะดุ้งอ่าอยู่ข้างในนะครับ บอกเลยว่าบ่กล้าย่างเข้าไปแล้วครับ <laughs> ตรงนั้นครับข้างหน้านะครับนี่ครับสะดุ้งที่เพิ่นกางไว้อยู่ยังเพิ่นได้กู้นะครับ มื้อนี้วันที่สามสิบเอ็ด ตุลาคมสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับผม เป็นพายุมาอีกแล้วนะครับ อืมนะครับ นี่ครับ ข้างอ่าย่างเข้าไปนี่นะครับประมาณห้าสิบหกสิบเมตรนี่ครับที่ผมเข้าไปยกสะดุ้งครับเห็นที่เห็นขาสะดุ้งอยู่นั่นแหละครับ ที่เป็นสะดุ้งที่ผมเคยยกนะครับตอนนี้เข้าบ่ได้ครับดูครับน้ำท่วมเบิดเลยครับ ถ้าย่างเข้าไปนี่ก็คือเกือบเพียงเกือบเกือบเพียงแอวนะครับ ตรงนี้นี่เพียงแอวแน่นอนครับแล้วก็ ถ้าย่างเข้าไปลึกๆอีกก็สิเกือบเกือบ ท่วมแอวหลายอยู่ครับมองที่ยกสะดุ้งนะครับเพราะว่ามันต่ำอยู่นะครับ แต่นี่ที่เป็นนี่ครับน้ำมาหลายครับผม คืออยู่บ้านกับว่าตกแห้งไปไหนนะครับแต่ว่า น้ำทั้งภูกระดึงกับที่ตกแห้งนะครับมันก็เลย เป็นน้ำมาจาก ภูจากหยังสินะครับเนาะ นี่ครับน้ำมันก็ที่ไหลเข้าแล้วครับไหลเข้า อ่าไหลเข้าน้ำ น้าน้ำอย่างแล้วครับผมว่าในน้ำให้น้ำอย่างค้นแล้วนะครับนะครับ นี่คือน้ำไหลเข้านะครับนะครับ ว่าเป็นไหลออกนะครับ นะครับอ๋อนี่ครับ น้ำมาไหลครับผม นี่ครับผม โอ้โหน้ำครับ สะดุ้งเพิ่นตรงนั่นกันนะที่ไปโอ้ไปจนเพิ่นโอ้น่าที่ไปน้ำน้ำแล้วครับผม นะครับตรงตรงที่เป็น ดอน อยู่กลางน้ำนะครับ โอ้น่าที่ไปน้ำน้ำแล้วครับผมเพราะว่าเมื่อนั้นเห็นเพิ่นไม่เฮ็ดอยู่นะครับ อือหือนี่ครับท่วมไปเบิดครับตรงนี้แต่ก่อนนี่เป็นหญ้านะครับ นี่ครับ นะครับ ตรงนี้เป็นหญ้านะครับตรงนี้ นี่ครับหญ้าล่มไปเบิดครับ ข้างหน้าก็เป็นดอนนะครับเป็นดอนที่เพิ่นเฮ็ดสะดุ้งยกตอนน้ำอ่าย้ำน้ำมันหน่อยนะครับ ตอนนี้คือเข้าไม่ได้ครับผมอันตรายครับผมอันตรายนะครับเพื่อน้ำพัดน้ำอย่างเขากับ อันตรายครับอ่าเดี๋ยวผมพายางเบิ่งนะพี่ครับว่า สิมี คนยกสะดุ้งบ่นะครับ ซึ่งเพิ่นก็มาเขาเอิ้นว่าจริงๆถ้าถ้าผม จำบ่ผิดนะครับ เพิ่นก็สิเอิ้นว่ามาเฮ็ดจวออหย่างนี้แหละครับที่ จริงๆมันอาจจะผิดกฎหมายอยู่นะครับเนาะที่ที่เป็นแบบเอา ผมผมไม่รู้ว่ามันมันเอิ้นว่าจวอบ่นะครับที่แบบที่เห็นได้เห็นได้เขาเจ้าเอิ้นว่าจวอครับที่ที่เอาอันไม้ ลัดทางน้ำแล้วก็เฮ็ดเป็นทางให้ อ่าเป็นทาง เป็นช่องสำหรับตักตักปลาใส่จวออหย่างที่นะครับ ผมก็อธิบายไม่ถึงนะครับเพราะว่า กับกับบ่กล้าอธิอ่าญาติอธิบายผิด <laughs> เพราะว่า มันอาจจะไปกระทบผู้เพิ่นเฮ็ดนะครับอาจจะผิดกฎหมายหรืออหย่างที่นะครับ เพราะว่าเพิ่นก็ได้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดจังซั่นเนี่ยเพิ่นได้ปลานะครับเนาะที่ได้ยินเขาว่าเจ้าว่าตักจวอได้ปลาบึกเท่าละสามสิบ อ่าเป็นปลาบึกหรือปลาสวายนี่นะครับสามสิบ ถึงห้าสิบตัวนะครับต่อคืนนะครับอันนี้ต่อคืนนะครับ นะครับบ่แม่นเป็นต่อต่อแบบอาทิตย์นึงหรือยังไงอันนี้ต่อคืนนะครับปลาปลามันก็สิมายามมื้อคืนนะครับ ช่วงยามมื้อคืนนี่มันก็สิบ่ค่อยเห็นคนปานใดครับ นี่ครับผม โอ้โห นี่ครับขึ้นท่วมขึ้นฮอดไฮเบิดเลยครับ ขนาดช่วงนี้สูงๆนะครับนี่ครับ โอ้โห บ่มีไผมายกเลยครับมันยกบ่ได้ครับแต่ว่า หลังจากน้ำลงนะครับตรงนี้ ก็ บอกได้เลยครับว่า มีป่าแน่นอนครับนะครับ หลังจากน้ำลงนะครับหลังจากน้ำลดอีกจากมือสองมือถ้าฝนบ่ตกมาซ้ำอีกก็คือ ป่าขึ้นแน่นอนครับ นี่ครับโอ้โหดูเสียงน้ำไหลครับนะครับตรงไกลๆนะครับ บรรยากาศเลยครับโอ้ย นะครับ นี่เขา ไปใกล้บ่ได้นะครับถ้าไปไปเกิดไปข้ามหรือว่า แบบไปลงน้ำตรงนั้นนะครับมันอาจจะพัดไปแห้งนะครับเพราะว่าน้ำแห้งอยู่นะครับบ่แม่นน้ำค่อยๆนะครับ นี่ครับนี่ นะครับตรงกับเจ้าเฮ็ดเคยเฮ็ด ยกสะดุ้งนะครับตรงนี้ นี่ครับผม อันนี้ก็มีสะดุ้งหนึงตะกี้เคยลงได้นะครับตะกี้ผมมาแต่ก่อนเนี่ยครับตรงอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ นี่ครับมันบังกอไผ่อยู่นะครับนี่ครับนี่อันนี้ อันนี้สะดุ้งหนึงนะครับผม นี่ครับผม ข้างหน้านี่แหละตะกี้มันสิยางลงได้อยู่นะครับแต่มื้อนี้ไปบ่ได้เลยครับ เพราะว่าน้ำมันสูงนะครับท่วมแน่นอนครับถ้ายางลงไปท่วมรองเท้าบูทแน่นอนครับ อืมโอ้โหอันตรายครับ แล้วก็สะดุ้งพวกเนี้ยถ้าแบบ ถ้าแบบพวกเนี้ยก็อาจจะยกได้อยู่นะครับเนี่ยครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับเพราะว่ามันมีอ่าสังเกตบ้างครับน้ำก็สิบ่ บ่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 แห้งปานใดนะครับช่วงสะดุ้งอยู่แต่ถ้าตรงกลางน้ำแห้ง เขาก็สิยกสะดุ้งบ่ได้นะครับเพราะว่ามันสิพัดสะดุ้งนะครับ แต่ตรงนี้ก็อาจสิพัดอยู่แต่อาจสิบ่พัดแห้งปานใดนะครับ หรือบ่แน่ใจกันเพราะว่า บ่เห็นคนมายกนะครับเพราะว่า มันก็แห้งอยู่นะครับน้ำแต่ว่าก็อาจสิพอยกได้อยู่ครับลองดึงดึงเสือกดึงดึงขามันไว้เอานะครับ เสือกอยู่ขามันไว้เอานะครับตัวนี้ครับ โอ้ยน้ำกำลังไหลเข้ามาครับมาจากภูกระดึงนะครับน้ำเนี่ย น้ำจากห้วยจากหยังก็ มาเบิดเลยครับเพราะว่าไหลลงคลองเบิด แล้วก็มาท่อนกันมาเรื่อยๆครับแล้วก็ไปเขื่อนอุบลรัตน์ครับผมน้ำสายนี้ นี่ครับ ตรงนี้สิมีอยู่สามสามหลังนะครับสะดุ้ง หนึ่งสองอ่าหนึ่งสอง มีสองอันตรงนี้ นะครับ แล้วก็สามตัวนี้มาครับ ตัวนี้มี อ่าตัวนี้บ่มี ตัวนี้มีสามอันนะครับตรงนี้มีอยู่สามหลังนะครับตรงนึง อันนั้นตรงอ่านะครับ นะครับเห็นไหมครับอยู่กลางน้ำเลยครับมัน อันนี้บ่ไปนะครับเราเพิ่นกู้บ่ทันครับนี่เพิ่นบ่มากู้นะครับ นี่ครับตรงที่กลางน้ำเลยนะครับคือกู้บ่ทันถ้าน้ำไม้สูงอีกนี่คือ ไปเบิดเลยครับสะดุ้ง โบกโบกที่เขาเจ้าใส่ อ่าคันขาสะดุ้งอ่าเป็นไม้ยกอะครับตรงโบกเหล็กอะ อันนั้นก็ไปเลยครับถ้าถ้าไม้แห้งก็นี่อีกนะครับ แล้วสะดุ้งนี่ กับกับไปเบิดเลยครับถึงถึงด่างถึงอย่างนะครับ ไปแน่นอนครับถ้าน้ำมาอีกนี่ ดีพอดีอาจสิมีพวกเหือไม้มานะครับอาจสิพัดไปเกาะกันสะดุ้งขาดเบิดเลยก็ได้นะครับ ต้องรอชมเบิงนะครับแต่ว่าเขาเจ้าคงสิบ่ไปกู้แล้วล่ะครับมันอันตราย ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันน้ำมันแห้งครับลงบ่ได้ โอ้โหดูครับ อันตรายดีนะครับเนี่ย อืม โอ้โหดูครับ ลงบ่ได้ครับว่าที่มันยกสะดุ้งครับ คิดว่าน้ำสิบ่ไหลบ่ครับเพราะว่าฝนมันก็ตกลิ้นๆบ่แห้งปานใดครับ แบบลิ้นๆเบิดมือเบิดคืนจังซี่นะครับมันก็บ่แห้งคิดว่าสิบ่มีน้ำปานนี้นะครับ แต่ว่าเบิ่งแล้ว สู้บ่ไหวครับ ย้านคือกันครับเพราะว่ามาผู้เดียวนะครับ มาผู้เดียวก็บ่กล้านะครับแม่นสิมาหลายคนก็บ่กล้ากันนะเพราะว่า ทางถ้ามันลงไปแล้วมัน บ่มีผู้ใดเห็นแน่นอนครับบ่มีผู้ใดเห็น ถ้าถ้าแม่นมาหลายคนก็อาจช่วยกันบ่ไหวคือกันครับถ้ามันเกิดลงน้ำลงทางใช่ครับ โอ้เนี่ยบรรยากาศ โอ้โห แต่ย่านครับแต่ย่าน <laughs> โอ้ยขี้กระเดียนครับ นี่ขี้กระเดียนมันหนีน้ำครับอืมนี่ครับ ขี้กระเดียนครับนี่ครับแม่นหมดเลยเนี่ยครับเนี่ย ที่เห็นเป็นสายๆนี่ว่าแม่นว่าแม่นอันกิ่งไม้ครับเนี่ยครับ นี่ครับโอ้แม่นเบิดเลยครับ นี่ครับมันขึ้นมาจากน้ำครับ นี่ครับโอ้ยขึ้นมาพร้อมกันครับ นี่ครับผม อืม ขี้กระเดียนครับอืมมันที่หนีน้ำนะครับเนี่ย นี่ครับ นี่ครับโอ้โห นี่ครับขึ้นมาเป็นเป็นร้อยเลยนะครับเป็นสิบเป็นร้อยเลยนะครับ คุณครับคุณครับไม่นี่ หลายนะครับหลายหลายครับ นี่ครับผมโอ้ย ไม่รู้ว่าที่ไปหลบน้ำยังไงนะครับ ขึ้นมาหลายแล้วครับขี้กระเดียนครับ อันนี้เป็นขี้กระเดียนพ้องนะครับ แต่ผมก็ คิดด้วยกันนะครับว่าที่เป็นแต่มาใส่เบ็ดบ่นะครับเพราะว่า มันก็พอเป็นแต่ใส่อยู่นะครับเบ็ดอยู่แถวนี้ครับ เบ็ดปรากฏเบ็ดนี่อย่างที่นะครับ นี่ครับน้ำไหลเข้านะครับ ไหลเข้าให้ครับ อืม โอ้แต่ว่าของของของพ่อตาที่ ของพ่อตาผมที่เพิ่นเฮ็ดไว้ สะดุ้งอีกสะดุ้งน้อยเพิ่นน่าสิกู้บ่ทันนะครับ ข้างในครับ เพิ่นน่าสิกู้บ่ทันครับ ท่วมแล้วล่ะครับเพิ่นกู้บ่ทันครับเห็นเห็นเห็นดางสะดุ้งอยู่ครับ อืม เอาละครับเดี๋ยว รอให้น้ำลงจากมือสองมือครับถ้าพายุบ่มาอีกลูกหรือ บ่ บ่มาเลยนี่ก็คือ ซีลดลงได้อยู่ครับแต่ว่านี่ฝนตกหนักครับมันหนักทั้งภูกระดึงนะครับเนี่ยทั้งภูกระดึงนะครับเห็นไหมครับมืดมืดอีกแล้วครับเนี่ย มืดมืดนี่ทั้งภูกระดึงนะครับผมนี่จากนี้กับภูกระดึงกับบ่ไกลกันนะครับ เกือบเกือบยี่สิบสามสิบโลเองครับบ่ไกลครับบ่ไกล นี่ครับ มืดแล้วครับทั้งภูกระดึงครับผม โอเคครับถ้า บ่ อ่า บ่มีฝนตกลงมาอีกเดี๋ยวน้ำลดเดี๋ยวผมก็สิมายกสะดุ้งให้เบิ่งอีกนะครับผม อาอาจสิมาเร็วก็ซุมืออยู่เพราะว่าถ้าน้ำลดแล้วแน่นอนปลาขึ้นแน่นอนครับเพราะว่า ถ้าน้ำมันไหลจังซี่นะครับน้ำไหลแบบซี่นี่ปลาปลาสามารถที่จะ หลุดจากเขื่อนมาได้บืนขึ้นมาได้หลายนะครับนะครับ เพราะว่าน้ำมันไหลครับ พวกเขื่อนพวกอย่างก็เอาปลาพออยู่แล้วครับมันไหลแน่นอนครับเนี่ย ปลาอยู่ในวังอยู่ในใดมองเคยอยู่จังซี่มันก็สิบืนขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าน้ำมาไหลแล้ว คันน้ำหน่อยนี่มันก็สิตกอยู่ในวังนั่นแหละครับบ่ขึ้นมาได้ บ่ขึ้นมาหม่องสูงๆได้นะครับ นะครับจังไดก็ เดี๋ยว อ่าอาจสิเป็นมือสองมือนะครับเดี๋ยวมายกสะดุ้งให้เบิ่งใหม่นะครับผม แล้วก็ฝากอ่ากดติดตามแล้วก็ กดอ่ากระดิ่งไว้นะครับผมนะเดี๋ยวมีคลิป อ่าต่างๆเดี๋ยวลงให้เบิ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ